สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคิตตี้ DIY อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คิตตี้จะพามาทำบายศรีช่อนาคหรือว่าช่อฟ้าตัวนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลย สีสันประมาณนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้อย่างแรกเป็นใบตองแก่กว้าง 3 นิ้วความยาวตามขนาดของใบตองเลยนะคะ ต่อไปเป็นใบตองอ่อนขนาดกว้าง 2 นิ้วความยาวตามขนาดของใบตองเช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นใบลิ้นกระบือแบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นกรรไกร ที่เย็บกระดาษ ตัวนี้เป็นลวดขาวนะคะ อุปกรณ์ชิ้นถัดมาจะเป็นดอกบัวค่ะ ตัวนี้จะเป็นดอกบัวสายนะคะ ไม่ใช่ดอกบัวบาย โอ้มุกอะไรเนี่ย <laughs> ต่อไปจะเป็นดอกกุหลาบค่ะสีชมพู ต่อไปเป็นดอกพุด ดอกพุดเสียบไม้จิ้มฟัน เด็ดหัวแล้วก็เสียบไม้จิ้มฟันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เราใช้ทำเป็นส่วนยอดบายศรีจะเป็นดอกพุดเสียบด้วยดอกรัก2ดอกค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการเปียยอดบายศรี คิตตี้ใช้เป็นใบตองอ่อนนะคะ แล้วก็ยอดตัวนี้ที่เราทำไว้ พับเฉียงประมาณนี้ค่ะ ให้ชิดกับตัวไม้จิ้มฟันแล้วก็หมุน หมุนเข้ามาหาตัวนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วก็เก็บริมใบตอง ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคิตตี้จะใช้ลวดค่ะ จะใช้เป็นเส้นเดียวหรือว่าพับครึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าพับครึ่งต้องพยายามบีบให้ตัวลวดค่อนข้างเล็กนะคะ เพราะว่าเราจะเสียบตั้งแต่ตัวยอดตรงนี้เลย ดัดให้ผอมๆ เหมือนเวลาถ่ายรูปแล้วอยากให้ตัวเองผอมเราใช้แอปจีนในการบีบนะคะ เอาแบบผอมเพรียวที่สุด แล้วก็ยัดเข้าไปเลยค่ะ สวมเข้าไป แล้วก็ใช้ที่เย็บกระดาษเย็บไว้ค่ะ ได้แบบนี้เลย ชั้นต่อไปคิตตี้จะใช้เป็นดอกกุหลาบสีชมพูในการเปียหนอนนะคะ หรือว่ายกยอ ยกนม เรียกได้เหมือนกันค่ะ กุหลาบตัวนี้ค่อนข้างนิ่มแล้วนะคะคิตตี้ ใช้งานไปแล้วแล้วก็ดอกบานแล้วก็เลยจะทำง่ายค่อนข้างง่ายค่ะ
Okay.
เด็ดตัวส่วนท้ายของกลีบไว้เด็ดทิ้งไม่ใช่เด็ดใบ <laughs> โอเคแล้วก็พับครึ่ง ให้ด้านนอกกลีบนะคะอยู่ด้านหลังตัวนี้เป็นด้านในอันนี้คิดเองนะว่าด้านกลีบด้านนอกอาจจะมีความแบบว่ามันเงาแล้วก็ทนกว่านะคะ ด้านนอกเดี๋ยวจะงงด้านนอกก็คือตัวนี้ ด้านนอก <laughs> นี่คือด้านนอกด้านล่างกลีบอันนี้คือด้านในเนาะเดี๋ยวงงเข้าใจไม่ตรงกันพับครึ่งมาประมาณนี้ค่ะ
Okay.
นำไปซ้อนด้านหลังของนิ้วบายสี พับเฉียงเฉียงนิดนึงค่ะดึงเข้ามาตรงกลาง ตัวนี้เหลือไว้นิดหน่อยก็ได้หรือว่าใครอยากได้ยอดที่ยาวนะคะ ก็เหลือไว้ประมาณนี้ประมาณ1ข้อมือก็ได้แต่คิตตี้จะ ตรงนี้จะใช้เหลือไว้แค่ประมาณครึ่งข้อมือก็พอ พับเฉียง ดึงเข้าตรงกลางแล้วก็ยกแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายเหมือนกันพับเฉียง ดึงเข้า ตรงกลางแล้วก็ยก บีบตัวขอบเข้านะคะตัวนี้จะได้ชิดกันบีบเข้าตัวนี้ เห็นไหมคะ กุหลาบคิตตี้ใช้2ชั้น แล้วก็เย็บไว้ค่ะ ได้ครบ2ชั้นแล้วต่อไปจะใช้เป็นกลีบดอกบัวสายค่ะ บัวสายใช้ไป3ชั้นก็น่าจะได้ค่ะประมาณนี้ ต่อไปจะใช้เป็นใบลิ้นกระบือ ใบกระบือคิตตี้ห่อไปทั้งหมด9ชั้นนะคะ ตรงนี้ ชิ้นต่อไปจะทำในส่วนที่เป็นปากด้านบนและด้านล่างค่ะ คิตตี้ใช้ใบลิ้นกระบือในการหมุนนิ้วเป็นแกน 2 ชิ้นบนล่างค่ะ แล้วก็จะห่อด้วย กลีบบัวสายหรือว่าใครจะใช้เป็นใบลิ้นกระบือทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ ห่อไปทั้งหมด5ชั้นนะคะ ชั้นด้านล่างเดี๋ยวคิตตี้จะใช้ตัวกลีบด้านนอกของดอกจะค่อนข้างเหนียวและหนานะคะ จะทนทานกว่าห่อไว้ด้านล่างเพราะว่าเราต้องเย็บติดกับตัว ช่อตรงส่วนยอดด้วย ทำ2ชิ้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าช่อประกอบตัวบายศรีของเราแล้วค่ะ ตัวยอดเดี๋ยวคิตตี้ใช้ใบตองแก ห่อไปสัก1ชั้นก่อนจะได้มีแกนตรงนี้นะคะ แล้วก็เสริมแกนเข้าไปตรงกลางด้วย จะได้ทำง่ายไม่หลุดค่ะ ใช้ตัวยอดนะคะ ที่เราเปียตัวยอดเล็กไว้ที่ทำเป็นปาก นี่ ติดเข้าไป แล้วก็นุ่งทับด้วยใบตองอีก1ชั้นค่ะ ชิ้นที่2เราจะหงายขึ้นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะหงายกลับด้าน แล้วก็นุ่งด้วยใบตอง จากชั้นนี้ลงไปเราจะเปียลงไปอีก6ชั้นรวมทั้งหมดเป็น7ชั้นนะคะตัวนี้ จะเป็น7ชั้นหรือ9ก็ได้ขึ้นอยู่กับใครจะเปียแบบว่าถี่หรือว่าห่างนะคะ เดี๋ยวคิตตี้ลองเปียก่อนว่าจะใช้ประมาณกี่ชั้นดี โอเคสรุปคิตตี้เปียไปทั้งหมด9ชั้นนะคะได้ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาทำตัวนิ้วบายศรีตรงนี้คิตตี้ใช้ ใบตองอ่อนนะคะในการหมุนเป็นนิ้วตรงนี้ ใบตองอ่อนก็ไม่อ่อนแต่สีนะคะ ตัวน้องก็อ่อนปวกเปียกด้วยเพราะใบตองตัวนี้ซื้อมา10วันขึ้นแล้วนะคะอยู่ในตู้ เหลือก็เลยเอามาทำให้ดู
Okay.
ก็เลยค่อนข้างอ่อนปวกเปียกนิดนึง ชั้นแรกใช้เป็นกลีบกุหลาบสีชมพู ชั้นที่2เป็น กลีบบัวชั้นที่3เป็นใบลิ้นกระบือนะคะ3ชั้นชั้นละ1กลีบ ความยาววันนี้คิดที่จะเหลือไว้ นิ้วยาวนิดนึงนะคะประมาณนี้จะใช้ประมาณ1ข้อมือจากยอดพุดเว้นลงมา1ข้อมือ วันนี้คิดที่ใช้เท่านี้ ทำเหมือนการเปียยอดเลยนะคะพับเฉียงแล้วก็ดึงเข้าตรงกลางพร้อมกับยกกลีบแล้วก็เย็บไว้ ต่อไปเป็นบัว บัวสายนี้ค่อนข้างเหนียวนุ่มทนอยู่นะคะที่ว่าทนอยู่นะไม่เหมือนดอกบัวหลวงถ้าบัวหลวงอย่าใช้เลยเพราะว่า ตัวนี้เราใช้เวลาทำค่อนข้างนาน น้องจะไม่ไหวเอา ประมาณนี้ได้แบบนี้นะคะทำตัวนี้ทั้งหมดเราจะทำกี่ชั้นดีทำ10 10แล้วก็รวมตัวนี้เป็น11นะคะเราจะนับรวมยอดด้วย เป็นแม่11นะคะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมไวปะล่ะ ก็ทำไว้แล้วก็หยิบมาวางไม่ไหวยังไงไหว <laughs> เตรียมไว้แล้วนะคะ10 11ต่อไปเราก็จะมาเข้าช่อเดี๋ยวใบตองใช้ขนาดเดิม3นิ้ว โอเคเดี๋ยวเราจะต่อแกนตรงกลางก่อนนะคะ ตัวใบสีจะได้ไม่หลุดจะได้มีที่ให้ยึด จัดไป2แผ่นเลยละกัน เดี๋ยวตัวแรกของนิ้วใบสีนะคะเดี๋ยวความสูงคลิปที่จะใช้หัวดอกพุดประมาณนี้แหละให้สูงประมาณนี้แล้วก็ เย็บยึดไว้ ทำการนุ่งเลยนะคะ ใบตองวางใบตองกันวางแล้วก็จะวางประมาณชั้นก่อนหน้านะคะนี่ให้อยู่ประมาณชั้นก่อนหน้า หรือว่าเลื่อนเข้าไปนิดหน่อยก็ได้เพราะว่าเวลาเราพับอย่างเงี้ยก็จะเลื่อนลงมาอยู่ดีเห็นไหมคะ ก็ดูประมาณนี้เลย
Okay.
ชั้นต่อไปก็ดูหัวดอกพุดก็ได้ค่ะประมาณนี้ส่วนยอดประมาณส่วนที่เป็นอ้วนๆของตัวดอกพุดนะคะประมาณนี้ กดแล้วก็ยึดไว้ เสร็จเรียบร้อยก็ตัดส่วนที่เกินทิ้งไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จัดระเบียบแล้วก็ดัดให้สวยงาม เราใส่ลวดไปตรงกลางแล้วสามารถดัดได้นะคะ ตรงส่วนคอดัดมาด้านหลังนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดัดตรงส่วนปลาย เท่านี้พอ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยถูกใจกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็สามารถนำไปทำตามกันได้เลยนะคะ ส่วนตัวคิตตี้ว่าสีนี้สวยหวานมากเลยนะ ดูสิ ชอบอยู่นะ และสำหรับวันนี้คิตตี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คิตตี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ